สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ รายการดูดวงชะตาซึ่งแม่นที่สุดในสามโลก เอ่อ ถ้าใครยังไม่เคยดูดวงชะตากับอาจารย์ให้มาดูนะครับ นะ แล้วคุณจะรู้ว่าแม่นขนาดไหน บางคนบอกว่าแม่นเนี่ยจนขนลุก เหมือนกับอาจารย์นั่งอยู่ข้างๆ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่นะ เอ่อ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษนะ เอ่อ เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ว่าดวงชะตาของ แต่ละคนเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นเนื่องด้วยสถานการณ์เหตุเพศภัยทางธรรมชาติ นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะ ที่อาจารย์ได้พยากรณ์เนี่ยก่อนหน้านี้ นะครับ ดาวเสาร์พัก นะ มีปัญหาอุปสรรคตามที่อาจารย์ได้คำนวณไว้ตรงเป๊ะ ซึ่งมีความแม่นยำสูง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสาร์พักว่าร้ายนักจะเกิดชิบหายวายชีวีธรณีจะสูบกินซึ่งเลือดคน นะ เสาร์พักจำเพาะไว้สี่ราศี ราศีมีน ราศีเมษ ราศีพฤษภ และราศีธนู จะหนักมากเป็นพิเศษ แต่เสาพักนี่อยู่ราศีกุมนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมัน มัน มันไม่ค่อยเท่าไหร่ มันอากาศจะท่วมนะ บางพื้นที่ก็ท่วมซ้ำซาก นะครับ ไม่ว่ารัฐบาลไหนอ่ะ เออ คุณไม่ต้องไปใส่ร้ายป้ายสี ไม่ต้องไปว่าใครว่าโอ๊ยดูเนี่ย มันเป็นมรสุม เออ อย่าอคติให้มันมากนักนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็ต้องแก้ไขปัญหาต่อไป นะ ประเทศไทยเนี่ยควรต้องเร่งสร้างเขื่อนได้แล้วนะ ที่จริงอาจารย์เคยพูดไว้แล้วในคลิปปีใหม่อ่ะ นะ ก็ยังไม่สร้าง โลกเราจะร้อนขึ้นทุกวันทุกวันคุณจำไว้นะ แล้วก็จะเจอเหตุการณ์สิ่งประหลาดเยอะแยะมากมาย นะ ทั้งในน้ำทั้ง อากาศต่างๆนะ เพราะฉะนั้นให้คุณดูแลตัวเองไว้ดีที่สุด นะครับ ภัยทางธรรมชาติเนี่ย ถ้าปีนี้มันก็อาจอาจจะมีก็ได้ แต่เป็นบางพื้นที่ นะครับ แต่ถ้าหนักๆเนี่ย คุณจำไว้เลยเนี่ยปีหน้าเนี่ยหลังพฤษภาไป เสาร์ย้ายไปอยู่มีนเนี่ยคุณเตรียมตัวได้เลยนะครับ <laughs> ทั้งสิบสองราศี นะและที่อาจารย์ได้คำนวณอย่างละเอียดยิบ อยู่ราศีมีนราศีเมษราศีพฤษภเนี่ยถ้านับจากมีนไปถึงพฤษภเนี่ยเจ็ดปีหะหรือโหด นะครับเอ่อปัญหามันก็อาจจะเกิดในเรื่องของการเมืองใช่ไหม นะภัยธรรมชาติหรือไม่ก็การการเมืองการปฏิวัตินู่นนี่นั่นมันต้องมีเหตุอะซึ่งเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะ พยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็ไว้ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาแต่ที่อาจารย์เห็นเนี่ยมันน่าจะเป็นภัยทางธรรมชาติมากกว่า นะครับต้องระวังนะแผ่นดินไหวภูเขาไฟอะไรพวกนี้นะครับเอ่อเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ขอเอาใจช่วยนะพื้นที่ที่มีน้ำท่วมอยู่นะครับสาธุโอมเพียงขอให้น้ำไหลกลับสู่ที่ตั้งณบัดนี้เถินโอมอหังปีสาโทอหังปริโจโรปิริสาโทติประสิทธิเตสาธุสำเร็จสำเร็จสำเร็จ เร็ว <laughs> สำเร็จเร็วเร็วเออนะดวงชะตาในเดือนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีอิทธิพลดาวซึ่งโยกย้ายราศีก็จะมีดาวอยู่สามดวง นะครับแต่ก็จะมีดาวพุธย้ายสองครั้ง นะครับ โอเคนะครับอันนี้มาต่อนะดาวพุธย้ายสองครั้งนะเพราะฉะนั้นดาวพุธจะเดินหน้าเสริฐเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเวลาตีสองยี่สิบสามนาทีก็คือ วันที่หนึ่งกันยาตั้งแต่เช้าคุณตื่นมาเนี่ยพุธเรียบร้อยเสริฐเรียบร้อยแล้วเข้าสู่ราศีสิงห์ นะครับตำแหน่งเป็นมหาจักรและราชาโชค มหาจักรอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนในช่วงแรกสุดท้ายประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีราบรื่นเพราะเป็นราชาโชคด้วยนะครับดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์อาทิตย์ย้ายวันที่สิบเจ็ดกันยายนหกเจ็ดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาที ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกันนะครับในดวงชะตานะอยู่ในเรือนของดาวพระพุธนะครับต่อมาก็คือพุธก็เสริฐอีกนะครับจังหวะที่สองวันที่สิบเก้ากันยายนหกเจ็ด เวลาหนึ่งทุ่ม นะครับพุธเสริฐก็เข้าสู่ราศีกันครับ เป็นเกษตรเป็นมหาอุดนะต่อมาก็ตามด้วยดาวพระศุกร์ นะครับดาวศุกร์จะเจิดจรัสมีกำลังที่ดีก็คือช่วงตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนเป็นต้นไปหกเจ็ดนี้ นะครับเพราะฉะนั้นช่วงต้นเดือนกันยายังไม่ค่อยดีนะครับ ของดาวพระศุกร์นะ ต่อมาก็คือจะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับก็จะมีพระจันทร์ดับวันที่สามกันยาแล้วก็พระจันทร์เพ็ญวันที่สิบแปดกันยายนหกเจ็ด นะครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับในดวงชะตาอิทธิพลในเดือนกันยายนนี้นะครับดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะถ้าดูจากการโคจรของดวงดาวเนี่ยนะชาวราศีธนูเนี่ยดาวประจำตัวยังอยู่ในภพอาลี นะครับ ก็ยังมีอุปสรรค หลายคนมีอุปสรรคต่างกันนะครับ บางคนมีอุปสรรคเรื่องงาน บางคนเรื่องเงิน บางคนเรื่องความรัก บางคนสุขภาพ อะไรเห็นชัดเจนเลยนะครับ แต่คุณก็ยังมีโอกาสที่จะมีโชคและความสำเร็จอยู่ ช่วงต้นเดือนกันยายนเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยยังมีโอกาสที่ดีนะครับ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมนะครับ แต่พอหลังจากวันที่หกไปแล้วยาวไปถึงสิ้นเดือน กันยายนถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยจะดีด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถดีขึ้นของชาวราศีธนู นะครับ มาพูดถึงดาวดวงแรกที่ย้ายราศีพุธนี้เดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วนะครับ ในวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตีสอง อ่า ยี่สิบสามนาทีนี่อิทธิพลดาวพุธนี้เข้าสู่ภพสู่พระนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะคำพูดหรือการเจรจาพูดคุยทำให้เจ้าชะตาต้องพบกับปัญหาอุปสรรคอยู่ตลอดเวลาทำให้เจ้าชะตาต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆบ้าง แต่ในเรื่องของการงานของเจ้าชะตาก็จะประสบความสำเร็จนะครับ เพราะกรรมะสู่พระในดวงชะตารวมถึงในเรื่องของคนรักคู่ครองหรือคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆ ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเจ้าชะตาเป็นอย่างดี ให้ประสบความสำเร็จ นะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์นี้ย้ายราศีในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน หกเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีอาทิตย์นี้เป็นดาวเจ้าเรือนภพสู่พระนะครับ อาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ภพกัมมะ ถือว่าเป็นอนุเกษตรแบบสลับเรือนนะครับ แต่ว่าช่วง สิบ สิบเจ็ด นะ สิบแปด สิบเก้า ไม่กี่วัน <laughs> ก็ยังดีนะ ดวงชะตาของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการงานนะครับ เอ่อ ก่อนหน้านี้ชาวราศีธนูเนี่ยนะ feedback หลายคนที่บอกอาจารย์มาบอกว่าเขาลูกค้าติดต่อแล้ววันนี้ นะครับ ที่จะเทรดหุ้นอะไรก็ว่าไปลูกค้าติดต่อแล้ว พอข้ามมาอีกวันรุ่งขึ้น ลูกค้าเปลี่ยนใจ นะครับ ไม่เทรดหุ้นแล้วอย่างเงี้ย เออ อดเลยนะ เพราะฉะนั้นหลายคนจะมีปัญหาลักษณะนี้นะครับ นัดหมายตกลงเจรจาเรียบร้อยวันรุ่งขึ้น ก็ปฏิเสธเลื่อนนัดนะครับ เออ ประมาณนี้นะ ในดวงชะตา แต่ช่วงจังหวะนี้ของคุณเนี่ยจะดีขึ้นนะครับ การนัดหมายเจรจาราบรื่นสำเร็จเป็นอย่างดีในดวงชะตา ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรเครดิตดีนะครับ ดาวต่อมาที่จะย้ายเลยก็คือดาวพระพุธ พุธนี้ก็จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็ว นะ ในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มเนี่ย พุธนี้เสิร์ชเข้าสู่ภพกรรมะครับ เอาแล้วการงานของชาวราศีธนู มั่นคงครับ เต็มที่ นะถือว่าคนรักคู่ครองเนี่ยให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมด้านการงานส่งผลให้เจ้าชะตามีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น คู่สัญญาคนรักคู่ครองคู่มิตรหุ้นส่วนสนับสนุนส่งเสริมด้านการงานและการงานคุณก็มั่นคงเป็นอย่างดีนะครับจะมีสัญญาด้วยนะครับ จะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาเรื่องงานนะถือว่าดีนะแต่พุธเล็งราหูจะต้องดูในเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีนะครับของชาวราศีธนูนะเอ่อพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระศุกร์ดาวศุกร์นี้ก็จะเดินหน้าเสริฐเหมือนกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดโมงครึ่งนะครับศุกร์เสริฐนี้เข้าสู่ภพลาภะก็ถือว่าเป็นนระอุดมเกณฑ์นระคือโสโรวุโธชีโวสุโกเล่าสัจชาตนุพันธุเขาเอาปัตตนิละลาภานะครับคุณก็จะมีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไรมีเงินมีทองครับเอ่อในเรื่องของการเจรจาติดต่อสื่อสารกับเพศตรงกันข้ามถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตาเป็นอย่างดีเพราะดาวศุกร์เป็นเกษตรและศุกร์อยู่ลาภะ คุณไปติดต่อสื่อสารราบรื่น นะครับทุกอย่างสมหวังมีความสุขนะและดวงชะตาอุปสรรคปัญหานั้นก็จะนำโชคลาภมาให้ ได้รับโชคลาภเป็นกอบเป็นกำเลยของชาวราศีธนูนะครับช่วงนี้ถือว่าดีนะจะประสบความสำเร็จ นะครับต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการเงินเนี่ยอิทธิพลดาวเสาร์การเงินของชาวราศีธนูเนี่ยนะครับคุณมีเกณฑ์การรายจ่ายในเรื่องของภาษีสังคมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกเนี่ยให้ดูในเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีนะครับเอ่ออย่าให้ขาดตกบกพร่องนะในดวงชะตาของคุณ นะครับอันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับในดวงชะตาพระจันทร์จะดับในวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้าโมงสิบห้านาทีดับอยู่ที่ราศีสิงห์ในภพสู่พระ ให้ระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงอาจจะมีปัญหาในช่วงนั้น นะครับแล้วก็พระจันทร์ก็จะเพ็ญพระจันทร์เพ็ญในวันที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเวลา เก้าโมงสิบห้านาทีนะครับอยู่ที่ราศีมีนภพพันธุโอ้โหคุณมีโอกาสที่ดีในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จจะได้รับมรดกเป็นอย่างดีของชาวราศีธนูนะครับอันนี้มาต่อนะครับในเรื่องของปฏิทินนะครับประจำเดือนกันยายนหกเจ็ดนี้นะครับว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับจะทำอะไรได้บ้างการติดต่อสื่อสารการเดินทางเจรจาต่างๆการซ่อมแซมบ้านการทุบบ้านหรือ วันเก็บทรัพย์นะครับเอ่อเพราะฉะนั้นจะมาเริ่มต้นด้วยการซ่อมแซมการทาสีบ้าน นะครับขุดดินตั้งเตาไฟก็คือในวันที่หนึ่ง สอง เก้า สิบแปดและยี่สิบเอ็ดกันยายนนะครับต่อมา วันที่เดินทางแล้วดีนะครับก็จะมีวันที่ สาม แปด สิบหก สิบแปดดีครึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบห้า ดีครึ่ง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สามสิบ ดีครึ่งนะครับ ต่อมาเซ็นสัญญา แล้วดีนะครับ เอ่อ ก็จะมีวันที่หนึ่ง สอง แปด สิบสี่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ ต่อมาสร้างบ้าน นะครับ วันที่สิบ สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ ต่อมาทุบกำแพง ทุบบ้าน นะครับ วันที่สิบสอง ยี่สิบสี่ นะครับ ต่อมาวันเก็บทรัพย์ เก็บเงินเก็บทองนะครับ ก็จะมีวันที่สี่ สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า นะครับ ต่อมา วันล้างซวยวันพัวกูหลิบซิงนะครับ อย่างที่บอกเนี่ยนะ คุณควรทำเรื่อยๆทุกเดือน อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งก็ได้ นะครับ ในเดือนกันยายนนี้มีวันพัวกูหลิบซิงเนี่ยถึงสามวัน ให้คุณเลือกได้เลยตามสบาย นะครับ ให้คุณเตรียมน้ำห้าถังหรือห้าขันห้าถ้วยได้หมด ใบทับทิมใส่เกลือผสมลงไป นะครับ แล้วคุณประพรมให้ทั่วสถานที่ทั่วบ้านทั่วห้องของคุณ เวลาคุณพรมไปเนี่ยนะครับ ให้คุณพูดทุกครั้งเรื่อยๆนะครับ เฮงไร้ซวยคือ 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 นะครับ คือดีมาไม่ดีไปนะ ในดวงชะตา วันล้างซวยก็คือวันที่หก เจ็ด และ สิบเก้า กันยายนนะครับ ให้คุณเลือกได้เลยตามสบายนะ ต่อมาวันที่ห้ามเดินทาง ห้ามเลยครับ ห้า สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สิบแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สามสิบ นะครับ ต่อมาวันห้ามฟ้องร้อง วันห้ามฟ้องร้อง เพราะสุดท้ายคุณจะแพ้คดีความ ไม่ว่าจะเป็นโจทก์หรือจำเลยก็ตาม วันที่หนึ่ง สอง สิบ สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนนี้นะครับ ในดวงชะตานะ โอเค อันนี้ก็ครบแล้วในดวงชะตานะครับ ในคำพยากรณ์ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะครับ ท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียด คุณอยากจะรู้ระบบธาตุนะครับ ในดวงชะตาจีนโป๊หยีซีเถี่ยว่าดวงคุณเนี่ยเป็นธาตุอะไรกันแน่ นะครับ แล้วก็อาจารย์ก็จะแนะนำเคล็ดลับในการเสริมดวงชะตา จุดเทียนนะครับ เสริมดวงกุ้ยนัง ให้ออกมาช่วยคุณเสริมในเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จอย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ ในดวงชะตาของคุณนะ เอ่อ หรือท่านใดสนใจที่จะดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง กด Super Thanks ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ